แบบนี้เดินป่าได้ไหมโบ
โอ้ขี่กระตือกมากน่าจะเดินไม่ได้แล้วเอามาทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะมึงเอามาทำไมเนี่ยอันนี้เอามาทำไม
โบแต่ติดป่ามันต้องมีของกินโบ
ไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลยมองอะไรเมื่อกี้มองอะไร โบไม่ชอบอย่างเงี้ย สวัสดีมนุษย์ FC โบแล้วก็มนุษย์ขี่กระตึกทั้งหลายวันนี้แลมโบ้จะมาเอาชีวิตในป่านะครับแล้วก็เป็นป่าสลับกับทุ่งนาแล้วนี่มีดารารับเชิญเขาจะหมายนะผู้ติดตามเป็นล้านมาดูกันว่าเป็นใครมาไวๆทักช้าแล้วกันโบไม่ชอบเลย
สวัสดีครับโบ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอันนี้ใครเนี่ยคุ้นๆเนี่ยกระเป๋าก็ไม่ปิดจะเอาชีวิตในป่ายังไงเนี่ยแต่งตัวก็ไม่เรียบร้อยโบไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยเนี่ย
สวัสดีครับ แบบนี้เดินป่าได้ไหมโบ
โอ้ขี่กระตือกมากน่าจะเดินไม่ได้
ทำไม
แบบนี้เดินได้แบบนี้โบชอบเดินป่าได้แบบนี้เดินไม่ได้โบไม่ชอบเลยไม่คือรองเท้าก็ไม่ผ่านแล้วเอามาทำเพื่ออะไรเนี่ยฮะมึงเอามาทำไมเนี่ยอันนี้เอามาทำไม
โบแต่ติดป่ามันต้องมีของกินโบ
ไม่ได้เอาชุดในป่ากับโบเนี่ยต้องเลียวๆเท่านั้นต้องไป
อันนั้นโบอันนี้ตั้ม
อ้าวอันนี้ตั้มอันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้ออยแต่ไปกับออยเนี่ยไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
อ๋อ เหรอ
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องเอาไป
ในสมองเฮ้ยอะไรนะในหัว
ในหัวจะ
ต้องมี
ต้องมีสมองมาจูอยู่แล้วก็อย่าลืมในกระเป๋ากระเป๋าไม่มีนะนี่นะ
กระเป๋าต้องมีถุงยางบรรจุอยู่ด้วย
เอ้ยต้องมีเงินมาจูอยู่ดิ
เอาบอก
วันนี้ไปทำอะไรนะจะทำอะไรกินกัน
ให้ครูโบพา
พาไปทำอะไร
ติดป่า
ติดป่าสลับทุ่งนาใช่ไหมไปเลยน่าจะมีทำเลดีๆอยู่เดินได้ไหมเนี่ยเดินได้ไหมเดินมานะแต่คนนั้นแล้วแต่เขาแล้วแต่เขาเลยคนนั้นนะมาดิเอาทำเลตรงไหน
ใช่ ไป โบ โบ เอาตรงนี้แหละอันนี้ไอเขาเรียกต้นอะไรโบ
อ๋อ อู้ อันนี้เหรอ อันนี้เขาเรียกต้นบางหงนะเนี่ย
ต้นมะฮง
ต้นบางหงนะพี่ออยเข้ามา เป็นไง
ธรรมชาติ
ทำเลได้ไหมตรงนี้ได้ไหม
ได้ไปเอาเลย
แล้ววันนี้จะทำอะไรให้รับประทาน
ตำบักฮง
ตำบักหุ่งใช่ไหม
ใช่
ถ้าโบ้ตำอย่างอื่นได้ไหมเนี่ย
ตำได้
ตำได้ไหม ตำอย่างอื่นได้ไหม
<laughs> โบคิดว่าตำได้ไหมนี่เตรียมอุปกรณ์มาครบเลยโบ
ตำได้ไหม ตำได้อ๋ออะไรมาบ้างไม่ผ่านอ่ะดูแล้วไม่คือโบ้ดูแล้วไม่ผ่านอย่างเงี้ย
ตำเป็นเบาหวาน
ต้องมีเบาหวานใช่ไหม
ตำขาดอาหารไม่ได้
ขาดอาหารไม่ได้
เดี๋ยวเบาหวานขึ้น
แล้วอะไรมาบ้างเนี่ย
นี่
อ๋อมีอุปกรณ์ด้วยถุงอะไรนะ
โอ้ยถุงบักพริกตำไปแล้ว
อะไร ถุงบักพริกเอาตำไปแล้วโอ้ยขี้กระตือข้างนอกเจ้านี่เนาะ สายมีอะไรอีกเปิดดูดิ
เปิดดู
มีอะไรไหม
โอ้
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะ น้ำสมุนไพรของโบนะพี่ออยนะ
แล้วก็
อะไรอีกครับ
อันนี้น้ำ
น้ำปลาแดก
ปลาร้า ปลาแดกอันนี้บักฮง
เฮ้ย
เราไม่ต้องเอาของเขา
เอาไปของเขาแต่โบบอกเลยว่าไอ้จริงๆแล้วน้ำปลาร้าไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะว่าเรามีนัวๆอยู่นี่อยู่ไง
ใช่ไหม มาเดี๋ยวให้ออยตำให้กิน
มีของที่มันแซ่บมันนัวอยู่ ถ้าพี่ออยตำใช่ไหมแต่สำหรับโบ้เนี่ยนะถ้าพี่ออยตำเนี่ยไม่ต้องใส่เครื่องปรุงเลยมองอะไรเมื่อกี้มองอะไร
ใช่
โบ้ไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไร
น้ำปลาร้าโบ
กลิ่นมันแปลกๆใช่ไหม
กินมันแปลกๆ
โอ้กลิ่นมันแปลกๆโอ้ยตายแล้วแต่โบ้ชอบนะกลิ่นนี้นะมันหอม
เอา ฝัน
มันหอมดีอาจจะทำอะไรให้โบ้รับประทานวันนี้
ตำบักหง
ตำบักหุ่งนะ
นี่มันอาจจะเป็นวิธีที่99
การตำบักหุ่งจะเป็นวิธีที่99นะวิธีนี้โบ้ชอบนะอ๋อ
อันนี้โบเรียกอะไร
อันนี้ เรียกบักแข้งใหญ่ บักแข้งยักษ์นะเนี่ย
แล้วบักต้องแรงล่ะโบ
บักต้องแรงอยู่นี่บักต้องแรงข้างล่างนี่
<laughs>
บักต้องแรงอยู่นี่แหละไหนเดี๋ยวดิ โบ้ไม่ค่อยชอบตำบักหุ่งนะพี่ตั้ม
มันหอมอ่ะโบ
โบ้ไม่ชอบตำบักหุ่งหอมเหรออ๋อโบ้ชอบตำอย่างอื่น หอมไหมโบ้ดมดูหน่อยได้ไหม ไหน
ดมตรงนี้
อ๋อตรงนั้นเลยเอาตรงนี้ดีกว่าเอาตรงนี้ดีกว่า
อ่ะโบตำ
นะโบ้ตำเหรอโบ้ตำนะโอเคนะเอามาดิโบ้จะตำโบ้จะเอาแล้ว
โบตำ ไม่ใช่ ตำนี้
เอานึกว่าจะให้โบ้ตำอ๋อ
โบตำไม่ถูก
ตำไม่ถูก
การตำบักหุ่งที่ดีโบต้องเอาตีนขีบ
เอาตีนขีบยังไง
ตีนขีบนี้
อ๋อมันมี108วิธีใช่ไหม่เป็นวิธีที่เท่าไหร่ตีนขีบเนี่ย
ใช โบอาจจะโบทำเป็นวิธีที่3 ก็ได้แต่วิธีที่ตั้มทำก็คือ
ที่ 3 ทำยังไง
69กับหัว
69โบก็ชอบเหมือนกันอ๋อชอบเดียวกันเลย
เอาโบตำ
เอาตีนขีบนะเอาตีนขีบนะตีนขีบอย่างนี้นะ
เอาตีนขีบ โอ้ ตีนขีบ
ตีนขีบแล้วก็ตำ
ตำ
ถ้าตำอย่างเงี้ยล้านวิวไหมตำอย่างเงี้ย
ล้านเดียว
ล้านวิวอู้ทำไมพริกมันเยอะจังเนี่ยพี่ออย
มันจะไม่แสบเหรอ
มันจะแสบนะ แสบ
<laughs>
มันจะแสบนะไหนโอ้โหโบชอบจังเลยแบบนี้ส้มตำ
อ่ะ มันไม่มีตะหลิวไม่มีทัพพี
ไม่มีแต่เหลวแล้วก็นี่
มาดูใกล้ๆโบตาม
การตำบักหุ่งมันมี108วิธีเขาจะหมายวิธีนี้เป็นวิธีที่เท่าไหร่นะลืมแล้ว
69
69อ่ะมา
โบชอบไหม
โบชอบวิธีนี้ เอามาดิพอแล้ว ตำนานหลายเสียเวลาธุรการโบไม่ชอบ ตัวนี้พอแล้ว
โบลองชิมดูมันแซ่บไหม
แซ่บไหมใช่ไหมมาอันนี้ช้อนเรานะ
อันนี้การเอาวิธีหลอดในป่า
อันไหนปลา
เดี๋ยวชิมก่อน
อ๋อชิมก่อนบอกฮะมันมาอะไรได้เนาะเป็นไงเป็นไง
โอ้โห
แซ่บอยู่บ่ เผ็ดบ่ โบชิมด้วยได้ไหม
ได้
ชิมด้วยนะดูก่อนนะ
โบแซ่บไหม ขวบลงเลยแซ่บ
เค็ม
แซ่บ อย่าเว้า
เค็ม
เขาบ่หูน้ำดอกแซ่บไปก่อน
เอาบ่แซ่บกันบ่เอาเลยบ่เอาเลยบ่
แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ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 ด้วย
อ่ะ เอาโบเทเทโบเท
เทได้ป่ะเนี่ย
เทเลย
คอยเอาวางตรงนี้ก็ได้
ใช่
วางตรงไหนก็ได้
เอาโบคว่ำ
ความเลยนะ จ๊ะเอ๋ เป็นยังไง
ทำไมออยต้องยืนท่านั้นด้วยอ่ะโบไม่ชอบโบชอบไหม
ไหนท่าไหน โหโบไม่ชอบเลยพี่ตั้มตรงนี้ได้ไหมโบไปอยู่ข้างหลังดีกว่า
<laughs> ไม่ได้ตั้มชอบโบไม่ชอบไม่เป็นไร
ฮะ ตั้มชอบเหรออ๋อโอเค เอาประมาณนี้นะ
ขยับขยับให้เพื่อนขอน้ำโอ้โหโบนี่ทางอย่างเดียวเลย
ทางโบชอบทาง จะไงต่อครับพี่ตั้ม
ก็โบก็เสร็จแล้วโบก็ไปก็ได้เดี๋ยวตั้มกินกับออยก็ได้
ไม่ได้โบไม่ชอบถ้าไปเนี่ยโบไปกับออย
ตั้มชอบ
ตั้มชอบใช่ไหมไหนพี่ออยชิมดิเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ย โบ
อร่อย โบชอบแบบนี้
ไหนบอกว่าเค็ม
อร่อยแล้วโบชอบเลย
แซ่บ
เป็นยังไง แซ่บปะ
นี่ก็เป็นวิธีการเอาตัวรอดในป่า
ในป่าป่าละเมาะ
แต่ดู
อะไร อะไรล่ะ อะไร
เรานึกว่าเราจะอยู่กัน2 คน3 คนไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอเราอยู่เยอะใช่ไหมเนี่ยโบเพิ่งรู้นะเนี่ยพอดีว่าเพลินไปหน่อยเมื่อกี้นี้ เพลินไหนแซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
แซ่บดีป่ะโอ้คือสีคืออะไรเนี่ย
ขาววะ
แห้งเถอะ
ถ้าเป็นใบยานางเนี่ยโบเทียนอย่าง
ถ้าเป็นใบยานางเหรอถ้าเป็นน้ำถ้าเป็นใบยานางโบจะยอง
ยองยองอย่างเดียว
อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นลูกชิ้นทำยังไง
โบไอ้ตั้มจะเสียบเลย
แต่ถ้าเป็นมะละกออย่างนี้ทำยังไงนะ
ตำ
ตำยังไง
ตำต้องตำเผ็ด
ตำเผ็ด
มันจะได้
อ๋อ โบไม่ค่อยชอบเผ็ดนะ
ฮะเอาไหมโบชัด
เอาเลย
โบ
เริ่มต้งแล้วบอลนะ
เผ็ด
เขาบ่ต้องเฮ็ดคลิปตำบักหุ่งหรอกปะ
แม่ไปไหนเขา เอาอยู่นี่แหละเนาะอยู่น้านี่แหละเนาะไหวอยู่บ่
โบไหวบ่
ไหวแล้ว
ต้องทำออยไหวไหม
ไหวสิคะ
โบไหว
อันแค่นี้เอง
ปัดเธอของโบนี่แค่ไข่ก็หนัก10 โลแล้วนะ ระดับโบพาลุยแล้วรับรองว่าร้องออกแน่นอน
ฝากติดตามน้ำด้วยครับ
โอเคโอเค
เรมโบ้
เรมโบ้พาลุย
แล้วก็
ออยรอยจูบ
ออยรอยจูบ
ออยรอยจูบ อยากจะรู้ว่ารอยจูบนั้นเป็นของใคร
ของโบ
ของตั้ม
ของโบ
โบไม่ใช่
ตั้มเนี่ยโบบอกเลยว่าตั้มมาจูบที่หลังโบ
ต้องถามออย
ของใครของใคร ดูว่าไม่ใช่ครั้งสองคนเลย
ออยของใคร ออยของใคร
แสบนะ
ของใครนะ
ของใคร
ของใครเอาของพี่ตั้มก็ได้นะ โบยอมโบยอมแต่เราจะไปด้วยกันไปไปพี่ออยไป เราช่วยเราในป่าดีกว่าเราไปไปนะพี่ตั้มนะ
ไปเลยโบไปเลย กูกินคนเดียวก็ได้ว่ะ